จิตใจฉันทำไมเนี่ย
น้อง
ทำไมจ๊ะ
คนไหนคนไหน
แกเลือกก่อนเลย
ไอหาชุด
ให้โอกาสความแก่แกเลือกก่อน
ความโสด
เออความโสด
ชุดขาวนี่
อุ้ยพี่อย่าถอดอย่าถอดใส่เถอะใส่ดูดีกว่า ขอร้อง
เคยไหมยืนอยู่เดียวนี่เยี่ยวแตกไปผ่ามะพร้าว
แกเอาคนไหนอะ
อ่ะมึงเอาใครอ่ะ
นี่ต้องซุปเปอร์ฮีโร่เลย
ซุปเปอร์ฮีโร่โอ้โห
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน
แกเล่นของดีเลยนะน่ะ
ทำไมอีชุดขาวไม่ดีเหรอ
ดีปะล่ะแกก็ดูสิ
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเยลลี่เลย
ปี ที่แล้วยังไม่ดังนะปีนี้ดัง
ดังเลย
เออ
ดังระเบิด
อะไรดังอ่ะ
เปล่า
ทำไม
ชี
ฉี่ที่ไหนดังวะ
เสียมากเลย
เอางี้เดี๋ยวกูจัดการก่อนเลยจัดการก่อนนะ
สงสัย ได้เออ
เอาใครคะ
ใครก่อนนะ
พี่ก่อนพี่
อ่ะไปที่
ไหนหรือจะความชุดขาวด้วยไหมเนี่ย
มึงเอาเลยเลือก
อะไรอ่ะ
วันนี้โปะแป้งมากี่ตลับเดี๋ยวแป้ง
ปากดีมึงอ่ะ
ที่รักจ๋า
อุ้ยขา
ชื่ออะไรนะวันนี้
น้องชื่ออมค่ะ
ฮะ
ชื่ออม
ชื่ออม
ใช่
อุ้ยทำไมคล้องกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อควย ควย ควย เฮ้ยจะอมอีกนานไหมเนี่ย
อะไรอยากก็ชื่อน้องจ๋า
น้องอมจ๋า เมื่อกี้แม่ขอเพลงมา
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่ลูกแก3 คนเลยเหรอเนี่ย
อาจจะเป็นหลานๆ
แถวนี้น้ำท่วมมึงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกันมั้งเนี่ยอยู่แต่บนบ้านกันมั้งเนี่ย
แกก็ไม่มีคนดูดิ
เอางี้ดีกว่า
อะไร
เดี๋ยวร้องสหายสุราได้ไหม
โอ๊ย เขาขอมาเหรอ
ขอมาเอางี้เลยร้องคนละท่อนเลยได้ไหม
ได้
พี่ท่อนหนึ่งน้องท่อนหนึ่ง
แยกกันไปเลยเดี๋ยวแย่งกัน
โอเคไหม โอเคโอเค
ได้
ชอบบรรยากาศแห่งการเรลักเฮไลโลกวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใจไม่มีเปรียบปราน
หนุ่มหน้าใสๆแต่ว่าน้ำใจมันหนักค่ะกลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
คนจนแต่จริงใจมีให้เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไทย
รับรองไม่เสียไม่น่าแต่เสียแต่อย่างใดคุณผู้หญิงจะจองไว้แต่คุณผู้ชายห้ามจอง
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจยังว่าง
เดี๋ยวนั้นยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ มีใครแล้วมามีแล้วนะ มาที่มาเล่นเล่นเล่น มีใครแล้วมามีแล้วนะ
แพ้แพ้
แต่ มัน
น้องแพ้
อุ้ย ของกูมีด้วยเหรอเนี่ย
ตั้งนานทำไมไม่มานะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะดูดีๆนะเดี๋ยว
อยากให้น้องยืนนานๆนะคะเพราะว่า
ทำไม
พระเอกลิเกเราชอบ <laughs> ชอบมองเฉยๆน้องเขาน่ารัก
ใคร อ๋อ
กลัวจะไม่ถึงพระเอกเดี๋ยวกูว่าจะเสร็จโจ๊กก่อนนะ
เรื่องที่ไหนคุณพี่ใช่ไหม
อะไรนะที่มึงอ่ะ
ช่วงนี้กูจำศีล
เกิด ของมึงนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่นู่น
ทำไม
เสร็จยัง
เออ
เสร็จยังกูเสร็จแล้ว
แต่
กูไม่ต้องให้สอนเลย
ทำไมอ่ะเป๊ะเลยแก
มาเองมาเองก็กูหล่ออ่ะ
เอาเลยมึงบอกมาประกวด
นี่เป็นไงตอนนี้เขามั่นใจมาก
มึงนี่ยุ่นเหมือนเยลลี่เลยนะ
อะไรยุ้ย
มึงอ่ะ
บ้าไหม อุ้ยพี่
ทำไม
หล่อ
เออจริงนะ
หล่อมาก
อุ้ยว่าไป
หล่อสุดในสามโลก
อุ้ยจริงไหมน่ะคบได้ไหมเนี่ย
จริงโลก นั่นแหละ หล่อ
เริ่มไม่ดีแล้วนะมึงอ่ะ
อีนี่เขาลิเกบ้านโป่งไม่ได้พูดเหนื่อยจังเลย
ไปไปมาเหนื่อยได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย หล่อหนูขอชมพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยได้สิครับ
จริงนะ
จริงสิครับ
พี่พาดรับให้หน่อยนะถึงจะเพี้ยนก็เถอะ
มึงไปบอกเขาทำไมนะไอ้ห่า
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
หล่อล่ะหล่อล่ะล่ะล่ะหล่อไม่เคยเกินใครหล่อล่ะหล่อล่ะล่ะล่ะหล่อ
จริงไหมนะ แอคไลน์เลยกู
ใครโคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อเลยโคตรพ่อโคตรแม่โคตรพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หนูด่าพี่ปะเนี่ย
หนูไม่ได้ด่าหนูชมพี่ล้วนๆเลยนะ
โคตรพ่อโคตรแม่อย่างเงี้ย
เอางี้หล่อทั้งโคตรไงพี่
อ๋อ
คิดอะไรก่อน
เราทั้งโคตร
หล่อทั้งโคตร
เอาใหม่เข้าใจผิด
หล่อล่ะหล่อล่ะล่ะล่ะหล่อไม่เคยเกินใครหล่อล่ะหล่อล่ะล่ะล่ะหล่อไม่เคยเกินใครโคตรหล่อแม่โคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อโคตรพ่อโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่
โอ้ย นี่มึงด่ากู
โอ้โห
มึงด่ากูชัดๆ
แหม ไอ้ห่ามีล้มสโลว์ด้วย
พี่ไม่ดูอายุอะไรเงี้ย
มึงเรียนจากกันตนามาใช่ไหม
ทำไมรุนแรง
ไอ้ acting แบบเนี้ย
บ้าเหรอ
เธอด่าพี่เปล่า
ไม่ได้ด่าเลยนะพี่ที่ไม่ดูอายุหนูเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนนะรุ่นเนี้ย
มึงแก่แล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย
เอาอย่างนี้
ได้เรื่องอยู่นะ
พี่ชมเธอมั่ง
ชมเลยหนู
ชมไง
เอาชมจากใจจริงเลยนะ
จากใจจริงพี่เลย
อ่ะมา
สวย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 ไม่เคยเกินใครสวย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 ไม่เคยเกินใครโคตรสวยเลยโคตรสวยเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ขอบ
พี่ชมหนูใช่ป่ะเมื่อกี้
ขอบคุณเหรอ
ชมจ้า
อ๋อ ขอบเหรอ
ขอบ
ไม่เป็นไรเนาะคุยกันเองเนาะ
จ้าไปแล้วมุกกูไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะ
โอเคพอแล้วกูพอแล้ว
อย่าเพิ่งหัวเราะสิ อีห่าหัวเราะมุกตัวเองก็เอา
กูสองคนจะลงกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
จริงๆเพื่อนวันเพ็ญก็น่ารักดีนะ
จ้ะวันพี่ก็น่ารักจ้ะ
วันเพ็ญ
จ๋า
พี่จะไปเป็นทหารในเมือง
จะไปเป็นทหาร
แต่15 วันเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยว ฉันคุยได้นานหรือเปล่า
เอางี้ไหม
ถ้าแม่มาล่ะ
เดี๋ยวสั่งเสียกันเลยเดี๋ยวกูไปดูข้างนอกก่อน
ไปรู้หรือไปดู
ไปดูต้นทาง
ได้จ้ะ
ไปดู
ไปเลยไปดู
แล้ว
เดี๋ยวถ้าคุณนายมานะกูจะตะโกนเลยบอกคุณนาย
ส่งซิกด้วย
คอยฟังมันด้วยนะ
มา แยกทางเลย
ดังๆเลยนะ
ขอเรียกแม่ปุ๊บ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
คอยฟังด้วย
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเนี้ยไอ้ที่เป็นยามเฝ้าหน้าบ้านพวกฉันถนัดนะ
วันเพ็ญไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราคุยกันตามสบายเพราะว่าเพื่อนคอยดูต้นทางให้อยู่
ดังๆนะพี่
พี่เฮ้
วันเพ็ญ
เอางี้ไหม
อะไรพี่เป็นทหาร 3 เดือน
ลองดูว่ามันจะมีปฏิกิริยากันยังไง
ไป3 เดือนเลยเหรอจ๊ะ
ลองก่อน
พี่หวังว่าวันเพ็ญเราจะ
คุณหญิงมา คุณหญิงมาคุณหญิง
ไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งด้วยไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไวว่ะพี่
เพจนำชัยดีนะมีแม่น้ำกั้นไม่งั้นไหวไปฝั่งนู้นนะ
เอาไว้เนาะ เป็นไรกันนะ
ตกใจสิ
ไวมากเลย
ไหนเล่า
ไหนล่ะ
ลองเสียงลองเสียง
จะไปร้อนอะไรแบบนี้ใจหายใจคล่องหมดเลย
เฮ้ย
จ้า
เดี๋ยวถ้าคุณนายมากูตะโกนอย่างนี้นะมึงแยกเลยนะ
เอาแบบนี้นะ
ตะโกนแบบนี้เลยนะ
มึงวิ่งตามมาที่วัดเลย
ตกลงตกลง
เอางี้
ตกตกใจหมด
อะไรพี่
พี่เราอยู่ว่างๆอ่ะ
เลย
ทำไมอะ
ร้องเพลงเล่นกัน
แต่วันเพ็ญไม่ต้องกลัวนะ
ร้องเพลงได้ไหนฮะ
เออร้องเพลงเล่น
พี่เป็นทหารไม่นาน
พี่เอาเลย
เอางี้แล้วกัน
พี่จะกลับมาหาวันเพ็ญ
อะไรจ๊ะ
แต่ว่าพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะพี่ไพวัน
เดี๋ยวช่วยทำจังหวะให้หน่อยได้ไหม
จังหวะอะไร
แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อน
เดี๋ยวพี่จะร้องน้องโป๊ะโป๊ะโป๊ะได้ไหม
ได้โป๊ะ
พี่
โอเค
นะ
กลัวว่าวันเพ็ญจะไม่สบาย
โป๊ะนะ
ฉันจะเป็น
ขอบคุณแบบมากลูก
เธอมี ความดี
ขอบคุณมากเลย
ที่ฉันเริ่มไม่ลองโป๊ะ
ที่วันเพ็ญ ไม่เคยลืมพี่
ยังรักยังหลงโป๊ะ
ขอบคุณใจมาก
พะวงหนักหนาโป๊ะ
แต่พี่จะเป็นลม
ยามหลับตานอนโป๊ะใจร้อนอยากเห็นปี
เฮ้ยโป๊ะ มึงร้องผิดเนื้อแล้ว
เมาแล้วเนี่ย
เป็นน่ารักจ้ะ
โป๊ะเดี๋ยวไผ่
จะเป็น
ให้โป๊ะโป๊ะโป๊ะกันอย่างไร
อย่าเอาโป๊ะไปใกล้มันมาก
เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงถังแตกถังแตก
แต่
ถึงแม้พี่มันเป็นพระ
โอ๊ย
แต่
ทั้ง
ฉากนี้พบกับ
วันเพ็ญก็ไม่เคยเจอ
ทั้งแตก
นางเพชรภักดี
ทั้งแตกสิ้นดี เงินทองไม่มี พี่เลยทั้งแตก แตกดังโป๊ะ
คุณนายแสงดาว
แตกดังโป๊ะโอ้โห เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งร้อง
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ไปเลย
พี่
ฮะ
เพราะวันเพ็ญรักพี่จริง
ที่นี่ไม่ดีเลยอ่ะ
สงสัยเล่นใกล้นี่ไงต้นไม้ไงสงสัยกิ่งไม้หล่น
พี่รอ 200
ลูกมะพร้าวหล่นใส่หัว
ไปตรงนู้น
ไปตรงนู้นย้ายฝั่ง
หายาก
ดูให้ดีด้วยว่ามีต้นอะไรไหม
โอ้ยทั้งแตกทั้งแตกเส้นดี
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่ไพวัน
เงินทองไม่มี
แล้วจะมีความเพียรหรือเปล่า
ฉันเลยทั้งแตก แตกดังพก
จะมีความเพียรหรือเปล่า
แตกดังพก
ทำไม
แตกดังพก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 
ยังไม่อยู่ดีเหี้ย แม่มา แม่
พี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะพี่ไพวัน
คุณหญิง คุณหญิงไปยังไง โอ้โห
แม่
แล้วจะลืมวันเพ็ญไหมเนี่ยไปตั้ง3 เดือน
ไม่ลืมจ้ะ เรารักตั้งคน
เลย
พี่จะลืมได้ยังไง
ตะโกนอะไร
ไม่เป็นไรนะพี่ฉันจะเป็นกำลังใจให้พี่จ้ะ
เสียงแสบเข้าหูแม่มาแล้วไงกูมาแล้วไงแล้วน้องอยู่ไหนแม่มา
ขอบใจ
พี่ต้องอดทนนะพี่ไพวันนะจ๊ะวันเพ็ญจะเป็นกำลังใจให้พี่จ้ะ
เบาๆเบาๆ พระจะนอนกันเนี่ยมึงเว้ยโวกโวยวาย โอ้โหกูแสบคอแล้วเนี่ยมึงยังไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
ให้ตัวคุณยิง
มาไม่บอก
ตั้งนานแล้ว
แสงดาวสุดทนเลยเข้ามาขวาง คุณแม่เจ้าชู้กูทาง พวกมึงคงหวังเต็มที่ นี่ลูกคุณยิง มึงอยาก มึงศักดินา มาวัด ฟังกูกูต้อง ร้องประกาศ พวกมึง มันขาดศักดิ์ศรี ไอ้พวกที่แย่ง ข้าวมา มึงมันคุณค่า ไม่มีสารเลว
คุณนาย ไปตบกันเรื่องอะไรมันก็ควรเหมือนกันนะครับ
หยุดเลยนะ มึงตัวดีดีแพ้แล้วก่อนนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปได้เคลียร์กันยาวแน่ ยังไง พวกมึงมายังไงกัน
เด็กมันรักกันคุณนาย ก็ แกนิสัยอย่างเงี้ยผัวถึงได้ชิงตายไปก่อนเดี๋ยวนะ
เรื่องของกู ไอ้ธันวา กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้มายุ่งกับลูกสาวกูอีก นี่มึงกล้ามากเลยนะมึงกล้าขัดคำสั่งคนอย่างกูยิงแสงดาวเหรอ
คุณหญิงครับ ผมพยายามแล้ว ที่จะหักห้ามใจ เลิกยุ่งเกี่ยวกับวันเพ็ญ แต่ผมทำไม่ได้ครับคุณหญิง เพราะผมรักวันเพ็ญจริงๆครับ
รักเหรอ รักเหรอ มึงหัดตักน้ำใส่กระบู ชะโงกดูว่าตัวเองซะบ้าง ว่ามึงเป็นใคร และลูกสาวกูน่ะมันเป็นใคร เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ารักกระจอกกระจอกของมึงอ่ะกูไม่อยากได้ยิน มึงถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย ว่ามึงไม่ได้รักวันเพ็ญลูกสาวกู
ผมถอนไม่ได้หรอกครับ
กูบอกให้มึงถอนคำพูดไง
เพราะผมรักวันเพ็ญผมถอนไม่ได้ ผมรักวันเพ็ญ
คุณนาย เรื่องนี้ต้องถึงหูชูวิทย์ กูจะฟ้องชูวิทย์
คุณแม่ นี่กูแค่สั่งสอนมึงนะ ย่างมึงส่องกระจก มึงจะได้รู้ ว่าคนอย่างกูคุณหญิงแสงดาว ไม่ต้อนรับเด็กวัดเด็กวานอนศาลาห่มผ้าผีมีเมียหมาอย่างพวกมึง กูขอให้กู เห็นมึงมายุ่งกับลูกสาวกูครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งหน้า มึงจะมาเกาะแกะลูกสาวกูแล้วก็ กูไม่ได้แค่ฟันหน้ามึงแน่กูจะฆ่ามึงให้ตายเลยนะ คุณแม่จะไป
สิ แกโมโหนี่แกฟันหน้าเพื่อนเขาเลยเหรอ
โถ่เอ้ยไอ้เพื่อน เรามันจนทำไงได้นะพี่เนาะ
กูว่าเก็บเสื้อผ้าไปเป็นทหารดีกว่า ไป
เขาไม่ต้องรับ ยังขับมาไร
ทำใจเถอะเพื่อนเรามันจนเพื่อน
เป็นผม เป็นใครก็ ต้องคิด เพราะความรวย เทียบเขาไม่ติดผมจึงไม่มีสิทธิ์ รักหญิง ที่พูดออกมา ก็มีเหตุผล เพราะเรา มันจน จริงๆ
เก็บเสื้อผ้า เดี๋ยวไปหาสุริยาในเมือง
ทำใจเพื่อนไม่ตายเอาดาบหน้าก็แล้วกัน
ลูกนะลูก เจ็บใจจริงๆเลย ไม่ได้ดังใจสักคน ไม่รู้เป็นใครทำได้
เจ้าสาวมาแล้วไปเถอะพี่ เดี๋ยวไปเอยไพวันมันอีก มา
ใจเย็นๆก่อน
นี่อะไรเนี่ยไม่ไป
เมื่อมาทางนี้แล้ว
ครับ
พี่ก็มีธุระสำคัญ
พี่ธุระเหรอ
ที่จะต้องแวะมาที่บ้านหลังนี้ให้ได้
รีบคุยรีบเจอรีบไปนะพี่
อยากจะเป็นทหารเร็วขนาดนั้นเชียว
ไม่ได้เลยตอนนี้กำลังร้อน
นี่จะมาขออะไรบางอย่างให้ไม่รู้ตัวเหรอ เอาเลยตามเข้ามา
ไวๆนะพี่ขอแหละอย่าช้านะแป๊บเดียวนะเข้าใจไหมพี่ไม่ตอบเขาเลย
แหมเซาซีเหลือเกิน เดี๋ยวไหว้เสร็จกินน้ำเสร็จแล้วกลับเลยก็ได้
โอเค โอเคพี่
สวัสดีครับคุณหญิงสายดาว ผมเองครับ
พ่อสุริยา
แม่ทัพสุริยาครับ
พ่อสุริยาหลานป้ามานี่มานี่มานี่มาคุยกันก่อน
สวัสดีครับคุณป้า
ไปยังไงมายังไง
สบายดีนะครับ
สบายดีลูกแล้วไปยังไงมายังไงเนี่ยมาแวะเวียนหาคนเฒ่าคนแก่ได้แต่ลูกฮะ
ผมเผอิญมีธุระที่จะต้องมาแวะทำกิจการงานแถวนี้ผมมากับน้องชายสองคน
อ๋อ
คุณพลสายันแล้วก็น้องชายสุริยา มาด้วยกันครับ
สุริยา น้องชาย ของลูกนี่คือคู่มั่นที่ป้าได้มั่นหมายกับคุณพ่อไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โตเป็นหนุ่มหรือยังล่ะ
ก็ตอนนี้โตพอสมควรแล้วครับวันนี้นะมีโอกาสได้แวะไปเยี่ยมเยือนก็เลยว่าจะมาถามไถ่ เรื่องการมั่นหมายเอาไว้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ประสานติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานไม่ได้ลืมนะครับแล้วก็ไม่ได้เพิกเฉยเพียงแต่ว่า กิจการงานในเมืองเนี่ยมันมากประมาณจึงไม่มีเวลาที่จะมาเจรจาในเรื่องนี้
ไม่เป็นไรลูกป้าน่ะคนง่ายๆป้าเข้าใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไหนคนไหนพระสายัน
คนนี้ครับ
สุริยาไหว้ครับ
พระสุริยา
ครับ
แหมยิ่งโต
นี่คือคุณป้าแสงดาว
ไหว้อีกทีนะ
ทำความรู้จักกันไว้นะ
ครับ
ต่อไปในอนาคตเราจะต้อง ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ทางนี้ มาเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวป้าน่ะจะให้คู่มั่นของเจ้าเนี่ยเอาน้ำมาต้อนรับนะลูกจะได้
เป็นยัง
ขอบคุณครับ
รู้จักกันเอาไว้ไงลูกทำความรู้จักกันไว้
นี่ฉันมีคู่มั่นเหรอ
มีแล้ว
วันเพ็ญ
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่บอกก่อน
วันเพ็ญลูก
ผมสำหรับ
เอาน้ำมาต้อนรับพี่เขาหน่อยสิ
รางวัลน้ำใจฮะ
นี่อย่าหาว่าป้าคุยนะลูกสาวป้าน่ารักน่ารักเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้ป้าเลี้ยงดูอย่างดีเลยลูก
จริงเหรอครับ
วันเพ็ญนู่นลูกพี่เข้ามาจากในเมืองเอาน้ำไปต้อนรับพี่เขานู่นนู่นคนนู้นชุดเขียวลูก ชุดเขียวลูกหล่อๆยืนสมัครเลย
กินปุ๊บไปปั๊บ ร้อนแล้วนี่ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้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 ยไปคุณหญิงโอ้โห
คุณหญิงครับคุณหญิง
โอ้ยพี่ช่วยด้วยอะไรเนี่ย
เวนตบเลย
คุณหญิง
โอ้โหตอบเป็นปิงเลย
นี่ลูกสาวไปไทยอดตายอยากที่ไหนมาครับเนี่ย
เดี๋ยวลูกอีนี่มันไม่ค่อยเต็มลูกอย่าไปถือสามันแม่ เรื่องอะไรเนี่ย กูจะเอาหน้าไปไว้ไหนนี่กระเฮียกระหือรือจริงมึงนี่
ใครเนี่ย
ก็ติดแม่มา
ทำไม ชอบปากเด็ก
คุณหญิง
กูไม่ได้เอาวันเพ็ญมาแล้วมึงออกไปทำไมเนี่ย
ทำไมลูกสาวคุณหญิงกลัดมันจังล่ะครับแสดงว่าไม่เคยเจอผู้ชายมานานใช่ไหม
ไม่ใช่ อีนี่มันล้อเล่นมันชอบเล่นลูกดอกดอกดอก
ชอบหยอกล้อ
มาแล้วค่ะคุณแม่
แม่ หยอกถูกคนซะด้วย
มาแล้ว มาแล้วค่ะ
วันเพ็ญโอ้โหกว่าจะออกมาได้
ขอโทษค่ะคุณแม่
ช้าจริง พระสุริยาแล้วก็พระสายัน
ครับ
ข้าวหิวอ่ะ
นี่ลูกอีคนเมื่อกี้ไม่ใช่วันเพ็ญวันเพ็ญลูกสาวป้าเนี่ยนี่คนนี้ลูกชุดสีม่วงนี่ลูกทำความรู้จักกันไว้นะลูกนะ
ไป
รีบกินรีบไปนะ
รีบไป
กินปุ๊บไปปั๊บ
เห็นปุ๊บไปปั๊บ
น้ำค่ะ
มองหน้าไปเลยมองหน้าไว้
วันนี้พี่ขอ
ผิวงาม ผุดผ่อง ยิ่งมองยิ่งเพลิน ช่างสวย เหลือเกิน ดวงกา
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มเข้าไว้ ยิ้มหวานลูก
ก้มหน้า ก้มหน้า
ผิวงามผุดผ่อง มองแล้วก็เพลิน เธอช่างสวยเกินดวงดาว สุดอธิบายเธอสวยไปหรือเปล่า สุดจัง น้องนาวเธอนั้น ถ้าให้เเจ้าบ่าว เราก็ไม่บ่นถ้าอยากเป็น บุคคล สำคัญ
คุณแม่วันเพ็ญยังซักผ้า
กลับเลยหรือเปล่า
ยังไม่ถึงเลยนะ
ที่เจ้าเคยเห็น มา
คู่มั่น
คู่มัน
ดี
รู้เขา ตำรา ทั้งหมด ชายหวังประโยชน์จากหญิง จึงอายแต่สิ่ง หวานหวาน ถึงใครจะดี แสนดี ขอรักแต่พี่ ไพรวัน เป็นไงลูกสาวป้าสวยจริงป้าไหม
สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่า น้อยกว่าคุณป้าตอนสาวๆนิดนึง
แหมก็พูดไป
คุณป้าครับเรื่องการมั่นหมายเป็นเรื่องของคุณพ่อที่ได้เจรจาตกลงกับคุณป้าเอาไว้
ใช่ลูก
ถ้า วันนี้ผมได้มาทำความรู้จักกันแล้ว กลับเลยใช่ไหม
เออ นี่ก่อน
อะไร
จะรีบไปไหนล่ะพี่
เอาก็จะกลับเลย
โอ้โห
พี่ก็จะได้กราบคุณป้าแล้วก็ลากลับ
ยัง
ไม่ได้โอ้โหอะไร
เลย
พี่ฟังนะตรงๆเลยนะ
นะ
วันเพ็ญเนี่ยสวยมากเลยฉันคงอดใจไม่ไหวให้รอเนิ่นนานคงไม่ได้แน่ ขอแต่งเร็วๆนี้เลยได้ไหม
เอาแต่เมื่อกี้อยากจะไปเป็นทหารอยู่เลย
3 วัน 3 วันเลยแต่งก่อน
3 วันแต่งเลยเหรอ
แต่งปุ๊บไปปั๊บเลย
แต่งปุ๊บไปปั๊บเลย
ครับพี่
โอ้ ใจร้อนนะเนี่ยวัยรุ่นใจร้อน คืออย่างนี้ครับคุณป้า
มีอะไรกันหรือเปล่าลูก
ต่อไปในวันข้างหน้า
ใช่ครับ
สุริยาก็จะรับราชการเป็นทหาร
จริง
เวลาก็อาจจะน้อยลง
ๆครับ
ผมเกรงว่าเรื่องการมั่นหมายมันจะยืดเยื้อออกไปนะครับ
นานเกิน
ในวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันแล้ว
ใช่
ผมจึงอยากจะขอ ให้สุริยา
นั่นแหละ
กับวันเพ็ญทั้งสอง ได้แต่งกัน เลยได้ไหมครับ
แต่งเลย
น้อยน้อยเดี๋ยว
อ่ะ
พูดอะไรกันพูดอะไรกันเนี่ย
โอ๊ยเฮ้ย
ฮะ
ว่าใจ
ไม่เห็นป้าเป็นอะไร คิดจะหายก็หายพอเห็นลูกที่จะแต่งก็แต่งเห็นป้าเป็นหัวหลักหัวต่อเลยฮะ
วะ เฮ้ย
ฟันหน้าเลย
ฟันไปเลย
พี่
นี่
มึงโดนแน่
คิดว่าเป็นหนุ่มใจร้อนไฟแรงอย่างนั้นเหรอกล้าพูดมาได้ยังไงว่าจะแต่งงานกับวันเพ็ญเลยเพราะฉะนั้นถ้ากล้าพูดอย่างนี้นะ
ไปเลย
อีก3 วันยกขันหมากมาเลยลูกป้ายกวันเพ็ญให้เป็นคู่แต่งงาน
ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ
อุ้ย ให้แบบแปลก
สมหวังแล้วไม่ผิดหวังเลย